สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภาพิชญ์ เกษนอกค่ะ รหัสนักศึกษา B6513788 วันนี้ค่ะ ดิฉันก็จะมาสรุปหัวข้อเรื่อง Primary Treatment ค่ะ ในรายวิชา Wastewater Engineering ค่ะ ความเร็วในการจมตัวของอนุภาคค่ะ ในทฤษฎีบทของ Navier-Stokes Law ค่ะ ก็คือ Vs จะเท่ากับ G คูณ D กำลังสอง คูณด้วยความหนาแน่นของอนุภาคลบความหนาแน่นของน้ำ หารด้วย 18 คูณกับความหนืดของของเหลว อัตราน้ำล้นผิวค่ะ Surface Overflow Rate ค่ะ เราจะใช้สูตรก็คือ VO เท่ากับ Q คูณ A ค่ะ โดย VO ค่ะก็คืออัตราน้ำล้นผิว Q ก็คืออัตราการไหลของน้ำเข้าค่ะ A ก็คือพื้นที่ผิวของถังตกตะกอน ต่อมาค่ะจะเป็น settling velocity ค่ะ ค่า settling velocity ค่ะจะต้องมากกว่าค่า surface overflow rate ค่ะ เนื่องจากอนุภาคค่ะต้องมีความเร็วมากกว่าความเร็วของน้ำค่ะ เพื่อที่จะให้ตกตะกอนภายในถัง ถ้าความเร็วของอนุภาคมีน้อยเกินไปก็จะไปตกนอกถังหรือว่าจะไปตกที่อื่น เราจึงจะต้องให้ความเร็วของอนุภาคมีมากกว่าความเร็วของน้ำค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นการออกแบบถังตกตะกอนค่ะ ถังตกตะกอนสี่เหลี่ยมสองถังค่ะ Average Design Flow ค่ะ เท่ากับ 0.44 เมตรกำลัง 3 per sec ค่ะ มี 2 ถังค่ะ หาร 2 ก็จะได้ 0.22 เมตร per sec ค่ะ Overflow rate ค่ะ ต้องไม่ต่ำกว่า 36 เมตรกำลัง 3 ต่อเมตรกำลัง 2 day ค่ะ Detention time ค่ะ Detention time ค่ะ จะต้องมากกว่า 1.5 ชั่วโมง Design Peak Flow ค่ะ จะต้องอยู่ที่ 0.661 เมตรกำลัง 3 per sec ค่ะ Loading ค่ะ Weir Loading ต้องน้อยกว่า 186 เมตรกำลัง 3 per เมตรต่อวันค่ะ Peak Design Flow ค่ะ จะต้อง Peak Design Flow ค่ะ มีค่าเท่ากับ 1.321 เมตรกำลัง 3 per sec ค่ะ ความลึกของถังตกตะกอนค่ะ ต้องไม่น้อยกว่า 2 เมตร การคำนวณใช้เป็นถังสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้ผนังร่วมกันนะคะ Average Design Flow Rate ค่ะ ของแต่ละถังก็เท่ากับ 0.22 เมตรกำลัง 3 per sec Overflow Rate ที่ Average design flow rate ค่ะ เท่ากับ 36 เมตรกำลัง 3 per เมตรกำลัง 2 day ค่ะ พื้นที่ผิวค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 522 เมตรกำลังสอง จากตาราง L หารด้วย W ค่ะ จะเท่ากับ 4 ส่วน 1 เราก็จะได้ค่า W มาเท่ากับ 11.5 เมตรค่ะ ค่า L เราก็จะได้ 4 คูณ W ค่ะ ก็จะได้ 46.33 เมตร เราก็จะได้ค่าความลึก D มาเท่ากับ 3.1 เมตร สัดส่วน L ต่อ D ratio ค่ะ ก็จะเท่ากับ 46.33 เมตร หารด้วย 3.1 เมตร เท่ากับ 15 เมตร กำหนดให้ feed ค่ะ เท่ากับ 0.6 เมตร ความลึกถังเฉลี่ยค่ะ ก็จะเท่ากับ 3.1 เมตร บวกกับ 0.6 เมตร จะมีค่าเท่ากับ 3.7 เมตรค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นการตรวจสอบอัตราการไหลน้ำล้นค่ะ Check overflow rate ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น overflow rate ของaverage design flow ค่ะ เราจะได้ค่าเท่ากับ 35.4 เมตรกำลัง 3 per เมตรกำลัง 2 day ค่ะ ส่วน overflow rate ของ peak design flow ค่ะ เราก็จะได้เท่ากับ 106.4 เมตรกำลัง 3 หารด้วยเมตรกำลัง 2 day ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการตรวจสอบอัตราการไหลล้นค่ะ ของปริมาตรถังเฉลี่ย ก็คือกว้างคูณยาวคูณลึกค่ะ ก็จะเท่ากับ 3.1 เมตร คูณ 11.53 เมตร คูณ 46.33 เมตร เราก็จะได้ปริมาณถังค่ะ ก็คือ 1,663.2 เมตรกำลัง 3 ค่ะ Detention time ค่ะของaverage design flow ค่ะ ก็คือ 1,663.2 เมตรกำลัง 3 ค่ะ หารด้วย 0.22 เมตรกำลัง 3 per sec คูณด้วย 3,600 อันนี้ก็จะเปลี่ยนหน่วยให้มันเป็นชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 2.1 ชั่วโมงค่ะ ค่า detention time ของ average อะค่ะ มันมากกว่า 1.5 ก็คือ โอเคค่ะ ใช้ได้ ต่อมาก็จะเป็นค่า detention time ของ peak design flow ค่ะ ก็จะเท่ากับ 1,663.2 เมตรกำลัง 3 หารด้วย 0.661 เมตรกำลัง 3 per sec คูณกับ 3,600 วินาทีต่อชั่วโมงค่ะ ก็จะเท่ากับ 0.7 ชั่วโมง ค่ะอันนี้ก็จะเป็น flow rate ของ inlet นะคะของแต่ละถังก็คือ peak design flow per basin ค่ะ หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 0.661 เมตรกำลัง3 per sec ค่ะ หาร 2 ก็จะเท่ากับ 0.331 เมตรกำลัง3 per sec ค่ะ velocity ค่ะของ velocity ของ channel นั้นนะคะก็คือQ หารด้วย A ค่ะ ก็จะเท่ากับ 0.331 เมตรกำลัง3 per sec หารด้วย1คูณ1เมตร ค่า velocity ก็จะเท่ากับ 0.331 เมตร per sec ค่ะ ก็จะน้อยกว่า 0.35 ก็เป็นที่ยอมรับได้ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ